สวัสดีครับ ในการอธิบายข้อมูลชุดนี้ เราจะมาดูกันว่านิสัยการออมเงินเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับอนาคตทางการเงินของเราได้ยังไงนะครับ กับหัวข้อที่ว่าด้วยพลังการออมอย่างสม่ำเสมอครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันด้วยคำถามที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยถามตัวเองแน่นอน คือถ้าเราเก็บเงินเดือนละนิดเดือนละหน่อยไปเรื่อย ๆ เนี่ย พอผ่านไปสัก 10 ปี มันจะกลายเป็นเงินเท่าไหร่กันแน่ คำถามง่าย ๆ แบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเลย เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลยนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกัน สมมุติว่ามีคนคนหนึ่งครับตัดสินใจเริ่มออมเงินแบบจริงจังเลยนะ เดือนละ 5,000 บาททุกเดือนไม่เคยขาด และนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเวลาผ่านไป 10 ปีครับ 776,411 บาท ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย เงินก้อนนี้มาจากเงินเก็บแค่เดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นเอง น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วตัวเลขนี้มันโผล่มาจากไหนกันล่ะ สไลด์นี้คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ลองดูในตารางนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเริ่มออมที่เดือนละ 500 หรือว่าขยับไปเป็น 5,000 บาท พอเจอกับอัตราดอกเบี้ยที่ต่างกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง จะเห็นเลยนะครับว่าผลลัพธ์สุดท้ายในอีก 10 ปีข้างหน้า โอ้โห ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยทีเดียว เบื้องหลังตัวเลขที่มันค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เวทมนต์อะไรเลย แต่มันคือสิ่งที่ทรงพลังมากๆในโลกการเงินที่เราเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนั่นเอง พูดง่ายๆที่สุดก็คือ มันคือการที่ดอกเบี้ยที่เราได้มาเนี่ย มันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับ แต่มันกลับไปสร้างดอกเบี้ยก้อนใหม่ให้เราอีกทอดหนึ่ง เหมือนเงินของเรามันแตกหน่อออกไปได้เรื่อยๆ นั่นเองครับ แล้วเราจะใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง จริงๆ แล้วมันมีปัจจัยหลักๆ แค่ 2 อย่างเท่านั้นเองครับ ที่เราสามารถควบคุมได้ เพื่อทำให้เงินของเราเติบโตได้เร็วขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปัจจัยแรกนะครับ ง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดเลย นั่นก็คือจำนวนเงินที่เราออมในแต่ละเดือนนั่นเองครับ ลองดูตัวเลขบนสไลด์สิครับ แค่เราเพิ่มเงินออมจากเดือนละ 500 เป็น 1,000 บาทที่อัตราดอกเบี้ยเท่ากันนะ ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าตามไปด้วยเลย จากประมาณ 77,000 กลายเป็น 150,000 กว่าบาททันที และนี่คือปัจจัยที่ 2 ครับที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ อัตราดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนที่เราได้รับ ลองดูกราฟแท่งนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลยว่าที่เงินออมเท่ากันคือเดือนละ 5,000 บาทเนี่ยแค่อัตราดอกเบี้ยต่างกันจาก 1%เป็น 5%เนี่ยมันสามารถสร้างความแตกต่างของเงินเก็บก้อนสุดท้ายได้เกิน 100,000 บาทเลยนะครับ ดังนั้นนะครับหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งจริง ๆ แล้วก็คือการทำงานร่วมกันของสองสิ่งนี้ครับ อย่างแรกคือเวลาที่เราให้เงินได้ทำงาน และอย่างที่สองก็คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์คอยเร่งให้เงินของเราเติบโตขึ้นไปอีก จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ดูกันมานะครับ เราสามารถสรุปออกมาเป็น 3 กฎทองการออมที่เข้าใจง่ายมากๆ และก็นำไปปรับใช้ได้ทันทีเลยครับ กฎ 3 ข้อนี้เหมือนเป็นแผนที่เลยครับ ข้อแรก ออมให้เร็วที่สุด ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีเวลาให้เงินของเราเติบโตได้นานขึ้น ข้อ 2 ออมอย่างสม่ำเสมอ เพราะวินัยนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เงินของเราโตไปได้อย่างมั่นคง และข้อสุดท้าย มองหาดอกเบี้ยที่ดีขึ้น เพื่อเป็นการติดเทอร์โบให้เงินออมของเรามันงอกเงยได้ไวที่สุด จำง่ายๆเลยครับ เริ่มเร็วทำให้เป็นนิสัย แล้วก็เลือกที่ที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด และทั้งหมดนี้ครับก็ได้เดินทางมาถึงบทสรุปที่ผมคิดว่ามันทรงพลังที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ ในการจะเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการเงินของเราครับ ก็คือประโยคนี้เลยครับ ออมต้องเยอะ แต่ต้องเริ่ม คือมันเป็นประโยคที่สั้นมาก ง่ายมาก แต่ความหมายของมันลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ มันไม่ได้บอกว่าเราต้องมีเงินเยอะๆ ถึงจะเริ่มออมได้ แต่สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การตัดสินใจเริ่มต้น ในวันนี้ เดี๋ยวนี้เลยครับ และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ ที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปลองคิดกันดู แล้วอนาคตทางการเงินที่ดีของเรา จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ขอบคุณที่ติดตามครับ